สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนำทุกท่านเข้าสู่สององศาทำมาหากินผมเต้สุวจนกลิ่นสุวรรณครับเช้านี้ครับเริ่มด้วยการพาคุณผู้ชมนะฮะไปดูภาพนะฮะเรียกว่าฟ้าในกรุงเทพมหานครก่อนนะฮะนี่จากกล้อง Tower Cam นะฮะจากไทยพีบีเอสวิภาวดีรังสิตที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนะฮะอันนี้จะบริเวณในเมืองนะครับย่านย่านรัชดานะครับยาวไปยาวไปนะฮะไปถึงแถวพระรามหกว่าไปนะครับที่เห็นอยู่นั่นบกจรนะครับยาวไปจนถึงแจ้งวัฒนะเลยจะครึมๆนิดนึงนะฮะหลายๆคนถามพี่เบิร์ตถามนะฮะว่าหมอกจางๆหรือควันตอบเลยฮะอันนี้เมฆฝน <laughs> นะครับก็ต้องเฝ้าระวังนิดหนึ่งนะครับ นะฮะนี่คือบรรยากาศโดยรวมนะฮะเพราะไม่ต้องแปลกใจนะครับว่ากรุงเทพในเช้านี้นะครับก็จะครึ้มๆอย่างนี้นะครับใครที่ซักผ้าไว้จะตากผ้าต้องทำใจสักนิดหนึ่งนะฮะอาจจะแห้งช้าถึงขั้นไม่แห้งเลยนะครับเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นสมุทรปราการไหมฮะ เห็นไหมผมก็ไม่เห็นเหมือนกันแต่ผู้สื่อข่าวของเราเห็นครับเพราะตอนนี้คุณผู้ชมครับฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยส่งผลให้มีน้ำท่วมขังในพื้นที่อำเภอบางปูจังหวัดสมุทรปราการนะครับอีกครั้งแล้วอีกแล้วครับท่านซึ่งแม้ระดับน้ำเนี่ยจะลดลงไปแล้วนะครับแต่บริเวณที่ลุ่มต่ำเนี่ยก็ยังได้รับผลกระทบอยู่สถานการณ์ตอนนี้จะเป็นอย่างไรฮะผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่แล้วครับคุณพลอยพันธ์คล่องแคล่วพร้อมรายงานนะครับเชิญคุณพลอยพันธ์ครับ
ขอบคุณค่ะที่ด้านหลังของดิฉันนะคะจะเห็นได้ว่ามีเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่สามเครื่องค่ะกำลังเร่งเดินเครื่องสูบน้ำออกจากพื้นที่บ่อพักน้ำของหมู่บ้านชลเทพจังหวัดสมุทรปราการนะคะซึ่งสาเหตุที่เราลงพื้นที่มาที่จุดนี้เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดฝนตกอย่างหนักในหลายพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการทำให้เกิดน้ำท่วมทั้งในนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะคะรวมไปถึงหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็พื้นที่หมู่บ้านชลเทพแห่งนี้ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดเสี่ยงที่มักจะประสบปัญหาน้ำท่วมทุกครั้งที่เกิดปัญหาฝนตกค่ะแต่ว่าเช้าวันนี้นะคะหลังจากที่ทีมข่าวศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติของเราได้มีโอกาสลงพื้นที่ไปสำรวจบรรยากาศตามจุดต่างๆก็พบนะคะว่าระดับน้ำเนี่ยเริ่มแห้งแล้วก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วโดยเฉพาะที่หมู่บ้านชลเทพแห่งนี้ค่ะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีการเดินเครื่องสูบน้ำนะคะเพื่อที่จะทำให้ชาวบ้านที่นี่สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ในช่วงเช้าวันนี้ส่วนการดำเนินการจะเป็นอย่างไรนะคะมีการเดินหน้าเครื่องสูบน้ำหรือว่าเครื่องสูบน้ำทำงานยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะพาไปพูดคุยกันกับคุณลุงไพรพลวิไสค่ะเจ้าผู้ดูแลเครื่องสูบน้ำในพื้นที่ของหมู่บ้านชลเทพค่ะสวัสดีค่ะคุณลุงคะเป็นยังไงบ้างคะเมื่อคืนที่นี่ฝนตกไหมคะคุณลุง
ตกครับตกหนักเลยท่วมเหมือนกันแหละแต่ว่ามันน้ำคลองไม่เข้ามันเอาอยู่ครับ ประมาณหัวเข่าปากซอยหนึ่ง
แล้วจากปากซอยหนึ่งเนี่ยท่วมไปถึงทั้งหมู่บ้านเลยไหมคะล่ะ
ไม่ถึงครับ ท่วมเป็นบางซอย ส่วนมากก็ซอยหลังนู่นแหละมันมันต่ำ
แล้วท่วมนานไหมคะคุณลุงคะ
ประมาณสักสองสามชั่วโมงครับ
ทำไมมันถึงแห้งเร็วกว่าครั้งที่แล้วที่ผ่านมาคะคุณลุง
คราวนี้มันน้ำคลองมันไม่เข้าครับที่แล้วมันน้ำคลองมันเข้า ไม่ได้สูบ ทีนี้มีแต่น้ำฝนเราสูบได้
คราวนี้นี่เราคือเดินเครื่องการทำงานเดินเครื่องสูบน้ำของเรานี่ทำยังไงบ้างคะคุณลุง
เดินเครื่องตั้งแต่ สามโมงเมื่อวานสามโมงเย็นแล้วก็ถึงตีสามเมื่อคืน แล้วก็มาต่อตีห้าอีกถึงแห้งเหมือนที่เห็นเนี่ย
แล้วชาวบ้านที่นี่กังวลไหมคะเพราะเห็นว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีฝนตกลงมาอีกเรามีการเตรียมความพร้อมรับมือไหมคะลุง
เตรียมพร้อมครับ ส่วนมากแล้วก็กังวลนะเพราะว่ามันเคย เคยท่วมมาแล้วเขาก็กังวลของธรรมดา ตั้งแต่คนสูบน้ำยังกังวลเลยกลัวมันหนัก
แต่ครั้งนี้ก็มั่นใจไหมคะคุณลุงว่าหลังจากนี้น่าจะ รับมือได้
มันก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่เพราะว่ามันมันขึ้นอยู่กับน้ำคลองอะครับ ถ้าน้ำคลองไม่สูงมันก็อยู่อยู่ถ้าน้ำคลองสูงก็เอาไม่ได้เหรอ
นี่ก็เป็นหนึ่งในผู้ดูแลเครื่องสูบน้ำในพื้นที่หมู่บ้านแห่งนี้นะคะสำหรับน้ำจากคลองแห่งนี้ค่ะจะไหลนะคะไปลงที่พื้นที่คลองบัวคลี่ซึ่งอยู่ติดกันนะคะซึ่งเป็นคลองที่เชื่อมต่อกับคลองสำโรงค่ะก่อนที่จะไหลไปยังคลองด่านนะคะเพื่อออกสู่ทะเลต่อไปซึ่งทางจังหวัดสมุทรปราการเองก็มีการเตรียมความพร้อมรับมือกับปัญหาน้ำท่วมนะคะโดยมีการวางแผนเร่งกำจัดสันดอนที่กีดขวางเส้นทางการระบายน้ำตามคลองสำคัญต่างๆค่ะควบคู่ไปกับการผันน้ำออกไปยังแม่น้ำข้างเคียงอย่างแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำนครนายกและแม่น้ำบางปะกงนะคะรวมถึงเร่งตั้งเครื่องสูบน้ำค่ะเพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์ฝนนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้แม้ว่าจะมีฝนตกหนักลงมาถึงกว่า สองร้อยมิลลิเมตรค่ะคุณสุปจนคะ
ขอบคุณมากครับคุณพลอยพานครับจริงๆแล้วหน้าที่ตรงนี้ก็คือทั้งภาครัฐนะฮะภาคท้องถิ่นแล้วก็รวมถึงภาคเอกชนประชาชนทั่วไปเนี่ยต้องร่วมกันนะฮะช่วยกันนะฮะไม่ว่าจะแบ่งหน้าที่กันให้เห็นสมควรนะครับคุณผู้ชมครับฝนที่เพิ่มขึ้นและตกหนักอย่างต่อเนื่องจากร่องมรสุมที่พาดผ่านทั้งภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคอีสานเนี่ยประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมนะฮะกำลังมีกำลังแรงขึ้นเนี่ยทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งนะครับซึ่งนอกจากพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะอย่างที่ได้เห็นที่สมุทรปราการไปแล้วเนี่ยมีอีกหลายจังหวัดคุณผู้ชมครับที่เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากครับ น้ำป่าไหลหลากในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับหลังจากฝนตกหนักต่อเนื่องลักษณะของน้ำอย่างที่เห็นนะฮะมีสีขุ่นนะฮะไหลเร็วและก็แรงมากด้วยทำให้ชาวบ้านหลายพื้นที่เนี่ยเฝ้าระวังโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงเชิงเขานะครับที่น้ำเนี่ยอาจจะทะลักเข้าท่วมซึ่งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เกิดน้ำป่าไหลหลากหลายจุดด้วยกันนะครับโดยเฉพาะที่บ้านถ้ำผาพึ่งอำเภอชัยปราการนะฮะเชียงใหม่ด้วยเช่นเดียวกัน จะเห็นสภาพบ้านหลังนี้เนี่ยโอ้โหถูกน้ำป่าทะลักเข้าท่วมอย่างรวดเร็วครับที่ยังคงทิ้งร่องรอยจากดินโคลนที่ไหลมาทับถมกันนะฮะจนทำให้บ้านและข้าวของเนี่ยเรียกว่าได้รับความเสียหายกันทั้งบ้านเลยทีเดียวเนื่องจากว่าขณะที่เกิดเหตุน้ำมาเนี่ยมันมาเร็วมากจนไม่สามารถเก็บของหนีได้ทันนะฮะแต่ก็ถือว่าโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับขณะที่ต้นไม้รอบๆบ้านเนี่ยก็ยังหักโค่นลงมาอีกต่างหากและยังมีฝนตกอยู่เป็นระยะระยะนะครับเจ้าหน้าที่จึงต้องเร่งเข้าช่วยเหลือผู้อพยพผู้อาศัยในบ้านทั้งหมดไปอยู่ที่อื่นชั่วคราวก่อนนะครับส่วนภาพรวมปริมาณฝนในวันนี้อาจจะส่งผลกับหลายจังหวัดนะฮะทำให้เกิดน้ำท่วมกันได้เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มที่ภาคเหนือก่อนเลยนะครับ ฝนตกร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ครับในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายน่านตากและเพชรบูรณ์นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดเลยนครพนมขอนแก่นนครราชสีมาและอุบลราชธานีครับส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะฮะมากกว่านิดนึงครับคือร้อยละแปดสิบนะที่จังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีและราชบุรีครับภาคตะวันออกก็ไม่น้อยหน้านะครับฝนตกร้อยละแปดสิบของพื้นที่ในจังหวัดปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีอ่าวไทยก็คลื่นสูงประมาณสักสองเมตรนะครับส่วนภาคใต้ฝนตกก็ร้อยละแปดสิบเช่นเดียวกันครับในจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์พังงาครับคลื่นอาจจะสูงถึงสองเมตรยังไงก็ต้องเฝ้าระวังกันด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับพื้นดินทรายพื้นที่ติดทะเลเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมกับการเพาะปลูกครับแต่ที่ตำบลมาบตาพุดอำเภอเมืองจังหวัดระยองนั้นมีชาวสวนในพื้นที่ครับเขาหาวิธีการปลูกมะม่วงด้วยการนำภูมิปัญญาชาวบ้านมาผสมผสานกับเทคนิคเกษตรสมัยใหม่จนได้ผลผลิตทั้งในฤดูกาลและนอกฤดูกาลเขาใช้วิธีอะไรคุณนริศราคิริมานมีรายงานครับ
มะม่วงที่เขาประสานกันคือตรงเนื้อเยื่อเนาะไม่ใช่แก่นแก่นคือเหมือนกระดูกของคนเราเนาะ คือไปยึดประคองแต่เนื้อเยื่อเขาเนี่ยตรงเปลือกเนี่ยเขาจะทำหน้าที่เอายางมาประสานให้มะม่วงติด นะครับ เพื่อเราเราปาดแบบนี้แล้วของผมที่นิยมทั่วไปผมจะปาดข้างๆอีกทีหนึ่ง ปาดข้าง ช่างใช้มีดคมๆนะครับ พอเราได้แล้วเราก็มาเปิดไอ้นี่เลยที่เรา เราเปิดไว้นะครับ แล้วก็เสียบไปให้ข้างๆเขาเนี่ย
การเปลี่ยนยอดหรือที่เรียกว่าการเสียบยอดด้วยการนำยอดของมะม่วงพันธุ์ขนาดพอเหมาะและริดกิ่งออกให้หมดมาต่อกับลำต้นของมะม่วงป่าที่มีอยู่เดิม
ติดกับ เซลล์ของนี่เนาะ ไอ้ที่ผมปาดไว้ข้างเนี่ย ข้างเขาเนี่ย
คือวิธีที่ผู้ปลูกมะม่วงในตำบลมาบตาพุดจังหวัดระยองรายนี้
ไอ้ตัวนี้คือให้ให้เขาแนบไป ให้เขาแนบไปให้ไม่ให้เขาเป็นถ้าเราไปปาดเขาก็จะไม่แน่น
ใช้เพื่อให้ต้นมะม่วงพันธุ์นั้นสามารถเจริญเติบโตได้แม้อยู่ในผืนทราย
แต่ตัวที่ผมเอาใส่ที่ว่าเอาเซลล์ก็คือตัวข้างๆนี้กับตัวนี้ เราก็จะเสียบเข้าไปให้ชิดชิดข้างนี้เลยชิดข้างเซลล์ของ ที่เราปาดไว้อะเนาะ หลังจากนี้ปั๊บ ประมาณสิบห้าวันเนี่ยเราก็เปิดเขาดูได้แต่ถ้าเราไม่เปิดเขาดูเดี๋ยวเขาจะแตกยอดอ่อนขึ้นมาม้วนเราค่อยเปิดก็ได้ประมาณสิบห้าวัน
ต้นมะม่วงป่าที่มีคุณสมบัติเจริญเติบโตได้ดีทุกสภาพอากาศแม้ในพื้นที่แล้งหรือพื้นที่ทรายรากสามารถชอนชัยหาแหล่งน้ำใต้ดินและอาหารเองได้ที่เจ้าของสวนบอกนะคะว่าถ้ากิ่งใหม่ที่มาเสียบไม่ถูกใจหรือขายผลผลิตไม่ดีก็สามารถเปลี่ยนสายพันธุ์โดยไม่ต้องโค่นต้นทิ้ง หรือบางต้นมีมากกว่าสามสายพันธุ์ เรียกว่าเป็นการนำภูมิปัญญาท้องถิ่น ผสมกับเทคนิคสมัยใหม่ไว้ด้วยกันค่ะ
นอกจากที่นี่นะคะสามารถหาวิธีการปลูกมะม่วงบนผืนทรายได้แล้วยังสามารถหาวิธีการทำมะม่วงนอกฤดูอีกได้ด้วยค่ะ อย่างมะม่วงน้ำดอกไม้ล็อตนี้นะคะเกษตรกรชาวสวนบอกว่าอีกหกสิบวันก็จะสามารถเก็บผลผลิตนำไปจำหน่ายได้ ซึ่งเจ้าของสวนบอกนะคะว่าการขายมะม่วงนอกฤดูนั้นได้ราคาดีอีกด้วยค่ะ
สำหรับการทำมะม่วงนอกฤดูนะคะ ช่วงเดือนสิงหาคม ชาวสวนจะเริ่มตัดแต่งกิ่งทรงระฆังคว่ำให้ปุ๋ย ก่อนให้สารควบคุมการเจริญเติบโต เพื่อยับยั้งไม่ให้ต้นมะม่วงแตกใบอ่อน เมื่อไม่แตกยอดอาหารจะถูกสะสมก่อนออกช่อและติดผล สามารถเก็บขายได้ช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ จากนั้นก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูกาล ซึ่งมะม่วงจะติดช่อดอกและออกผลอีกครั้ง
นะครับเพื่อเขาแตกใบอ่อนได้ที่ปุ๊บเราก็จะใช้สารราดลงไปโคนเขา ถ้าเป็นมะม่วงพันพันเบาก็ประมาณอย่างฟ้าลั่นที่เห็นออกตัวนี้ประมาณสี่สิบห้าวันเราก็เริ่มใช้สารอีกแล้วเขาเรียกไทโอยูเรียเหมือนเหมือนหัวปุ๋ยนี่แหละครับ เอามาเร่งให้เขาแตกแตกยอดแตกช่อออกมาถ้าเราไม่ใช้สารตัวนั้น ถ้าเราไม่ใช้สารคุมที่ว่าคุมใบอ่อนตัวนั้นปุ๊บถ้าเราไปเร่งปุ๊บเขาจะเป็นยอดอ่อนทันที แต่เราใช้สารตัวนั้นคุมปุ๊บเนี่ยเขาจะเหมือนเก็บไปสะสมอาหารไม่ให้คุณแตกใบอ่อนแล้วคุณได้ปุ๋ยคุณต้องไม่แตกใบอ่อนนะคุณต้องมาออกออกช่อดอกเลยนะ นะครับ
เมื่อถามถึงรสชาติแล้วนะคะ เจ้าของสวนยืนยันว่าแม้จะปลูกบนผืนทราย แต่ก็ให้รสหวาน แถมได้เปรียบเรื่องความกรอบของเนื้อมะม่วง และบอกกับทีมข่าวด้วยนะคะว่า ที่นี่ทำน้อยแต่ได้มาก ด้วยวิธีเกษตรประณีต เช่น การเลือกห่อและดูแลผลมะม่วงให้มีผิวสวย มากกว่าการปลูกจำนวนเยอะๆ ได้ผลผลิตเยอะ แต่ไม่มีเวลาดู ผลออกมาไม่สวย ต้องขายราคาเหมา ลงทุนลงแรงเยอะ แต่ว่าได้น้อยกว่าอย่างแรก นอกจากการเอาชนะข้อจำกัดบนผืนทราย ยังหาวิธีการรับมือกับน้ำเค็ม เพราะว่าที่นี่ติดทะเลค่ะ การปลูกจึงต่างจากหลักคิดทั่วไป เช่น พื้นดินทราย หากนำใบไม้มาคลุมที่โคนต้นให้ความชุ่มชื้นตามทฤษฎีการปลูกพืช รากจะขึ้นมาหาอาหารด้านบน นั่นหมายความว่าหน้าแล้งรากจะไม่สามารถชอนชัยหาแหล่งน้ำใต้ดินได้หรือว่าในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ หากมีลมพัดลำต้นจะหักโค่นได้ ทั้งหมดนี้นะคะ คือการทำเกษตรแบบภูมิสังคม คือการนำลักษณะภูมิศาสตร์กับสังคมที่หมายถึงสภาพแวดล้อม วิถีชีวิตในพื้นที่ประยุกต์ด้วยกัน การทำการเกษตรไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัดไหน เจอสภาพพื้นที่แบบไหนก็ไม่เป็นอุปสรรคค่ะ นริศรา คินิมาน ศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติรายงาน
ขอบคุณคุณนิริศรานะครับจากรายงานเมื่อสักครู่ครับคือจริงๆชาวสวนมะม่วงเนี่ยจะเจออีกหนึ่งปัญหาก็คือภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเขาดึงน้ำไปใช้ก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยไม่มีน้ำเพียงพอในการเกษตรนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยจึงได้ทำการทดลองทำธนาคารน้ำใต้ดินเองเพื่อช่วยแก้ปัญหาทั้งน้ำแล้งน้ำท่วมรวมถึงน้ำเค็มรุกล้ำได้ด้วยนะครับที่บอกว่าสามารถช่วยปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งได้นะฮะอย่างเช่นหน้าฝนในขณะนี้เพราะว่าสภาพพื้นที่เป็นทรายนะครับเมื่อฝนตกระบายน้ำช้านะครับในหน้าแล้งก็ทำให้ผิวดินในพื้นที่สวนมะม่วงเนี่ยชุ่มชื้นด้วยต้นมะม่วงเจริญเติบโตในภาวะแล้งได้นะครับนอกจากนี้ยังแก้ปัญหาน้ำเค็มรุกที่เริ่มพบในหลาย ๆ พื้นที่นะครับคุณผู้ชมดูภาพพร้อมกันนะฮะข้อมูลจากกรมทรัพยากรน้ำพบว่าการรุกล้ำของน้ำทะเลโดยดูได้จากสีที่ปรากฏบริเวณพื้นที่นะครับบ้านกรอกยายชาครับซึ่งเป็นพื้นที่สีเขียว ซึ่งหมายถึงเป็นพื้นที่ที่มีการทำสวนเก่าแก่แห่งเดียวในตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับในความรับผิดชอบของเทศบาลเมืองมาบตาพุดนั่นเองซึ่งในขณะนี้เริ่มมีค่าความเค็มปนเปื้อนมาในน้ำบาดาลแนวชายฝั่งทั้งแถบเลยครับซึ่งการที่ทำธนาคารน้ำใต้ดินเพื่อให้มวลน้ำลดค่าความเค็มที่อยู่ในดินเนี่ยจะเรียกว่าชะล้างออกไปถือเป็นการจัดการน้ำชายฝั่งได้นะครับเนื่องจากเทศบาลเมืองมาบตาพุดเนี่ยอยู่ติดทะเลและด้วยสภาพของเมืองที่เปลี่ยนไปนะฮะพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นผิวคอนกรีตทำให้ความเละความเค็มเนี่ยยิ่งรุกล้ำไปอ่ะคุณผู้ชมฮะไปดูกันนะครับ เทคนิคในการทำอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะไม่ใช่ว่าจะทำได้ในทุกพื้นที่จะต้องไปศึกษาเรื่องของโครงสร้างเรื่องของธรณีของตัวเองก่อนแต่หลักการง่ายๆครับหน่วยเป็นเมตรนะครับกว้างยาวลึกสองคูณสองคูณสองนะครับจากนั้นนะครับเขาบอกว่าให้เอาท่อ พี วี ซี เนี่ยนะฮะขนาดสักสามนิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางสามนิ้วเนี่ยเจาะรูเข้าไปเพื่อใช้ในการวัดระดับน้ำนะครับรวมถึงใช้ในการระบายอากาศจากนั้นครับข้างล่างเนี่ยเป็นหินนะครับเป็นหินขนาด ไม่ไม่ต้องใหญ่มากนะฮะประมาณสัก สิบถึงสิบสอง นิ้วกำลังดีนะครับเพื่อที่จะสามารถระบายอากาศได้นะครับชั้นล่างสุดเนี่ยจะทำให้น้ำเนี่ยมันระบายลงไปได้ขณะที่ผิวบ่อเนี่ยครับก็ให้วางแผ่นผ้าใยสังเคราะห์นะครับสำหรับกรองดินและเศษฝุ่นจากนั้นก็ทับด้วยมุ้งไนล่อนนะครับเพื่อกรองฝุ่นหยาบอีกครั้งหนึ่งและทับด้วยหินขนาดประมาณสักหนึ่งนิ้วด้านบนเพื่อระบายน้ำลงสู่ท่อนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็แต่ละพื้นที่ก็จะต้องมีการประยุกต์ใช้แตกต่างกันไปนะฮะบางพื้นที่อาจจะต้องมีการปูผ้าใบใต้พื้นนะครับเพื่อที่จะกันให้น้ำเนี่ยมันไม่ไหลออกไปเร็วจนเกินไปนะครับประเด็นสุดท้ายฮะก่อนส่งกลับไปที่คุณวันวิสาและคุณเจษฎานะครับเหลืออีกหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นครับเยอรมนีจะมีการเลือกตั้งทั่วไปกลุ่ม เอ็น จี โอ ตอนนี้เรียกร้องเลยครับว่าต้องการผู้นำที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ภาพที่เห็นนี้ครับคือตัวแทนกลุ่ม Greenpeace นะครับไปปิดสถานีรถไฟหลักของกรุงเบอร์ลินเพื่อแขวนป้ายครับที่มีข้อความว่าต้องการนายกรัฐมนตรีเพื่อสิ่งแวดล้อมนอกจากนั้นนะครับยังมีข้อความย่อยที่เห็นผู้ประท้วงถือกันอยู่เนี่ยฮะก็คือว่าอยากได้นายกรัฐมนตรีที่จะหญิงก็ได้ชายก็ได้หรือไม่ระบุเพศก็ได้แต่จะต้องสามารถนำเยอรมนีเดินหน้าสู่การควบคุมอุณหภูมิเฉลี่ยโลกให้ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสและภายในปี สอง พันสามสิบ ขอว่าถ่านหินนั้นจะต้องหมดประเทศ ในปี สองพันยี่สิบห้า จะต้องไม่ผลิตหรือขายรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันนะฮะหรือ fossil fuel อีกเลย จากนั้นกลุ่มนักเคลื่อนไหวเนี่ยยังเรียกร้องให้เยอรมนีเนี่ยใช้พลังงานสะอาดให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบห้า ยี่สิบหก กันยายนนี้ครับวันอาทิตย์นี้แล้วเนี่ยชาวเยอรมันจะต้องเข้าคูหาเลือกตั้งนะครับซึ่งผู้นำประเทศที่จะมารับช่วงต่อจากแองเกลาเมอร์เคิลซึ่งเป็นนายกมาสี่สมัยแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นใครต้องติดตามกันแต่กระแสที่กำลังมามากๆเลยเนี่ยที่คนรุ่นใหม่และกลุ่มนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเทให้กันนะฮะคือแอนเนล่าเบอร์แบ็กนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคกรีนวัย สี่สิบ ปีนั่นเองนะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะฮะคุณเจษฎาคุณอวิสาครับเบอร์แบ็กเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆต่อให้เขาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อให้ไม่ได้เป็นเสียงข้างมากในสภาแต่เขายืนยันนอนยันนะครับว่ายังไงก็ตามแต่ขอเข้าไปอยู่ในกรรมาธิการสิ่งแวดล้อมว่านโยบายใดๆของประเทศมหาอำนาจอย่างเยอรมนีเนี่ยที่จะเป็นนโยบายออกไปขอว่าเขาเนี่ยเป็นคนให้ไฟเขียวก่อนนะฮะนั่นคือจุดยืนของว่าที่ผู้นำเยอรมันครับ
แล้วมันเชื่อมกับนโยบายสิ่งแวดล้อมของทางยุโรปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะคุณสุผจญค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ